น้องจ๋าบัดนี้ตำไหลบัวใส่กุ้งจ้ะพี่น้อง กุ้งสด ลวกสุกจ้ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะ นอกน้ำแข็งไว้จ้ะ นี่เลย ไหลบัวกับนอกน้ำแข็งจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแม่วาสิตำจ้า
อ่ะ
พี่น้องจ๋าตำไหลบัว กุ้งสะดุ้ง
กุ้งสะดุ้งหยงหยงเหยงเหยง
อืม ว้าวอืม
อืม แซ่บแซ่บ นี่จ้ะ ว้าว มากินน้ำกันได้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้แม่ว่าคนพาแซ่บไม่ว่า
คนมาใช่เลย
<laughs> ไม่ว่าคนอุบลพาแซ่บจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้กินตำไหลบัวจ้ะพี่น้องแม่วาถึงตำแล้วจ้ะไหลบัวแบบกรอบๆแล้วก็ไอ้
มีกุ้งสะดุ้งน้ำพุน้ำร้อนน้ำอะไรก็นั่นแหละ
กุ้งสะดุ้งจ้ะพี่น้องจ้า มีบังอืมกุ้งสะดุ้งจ้ะ
กุ้งสะดุ้งเนี่ยฮะใส่พริกแบบเยอะ
ลวกแป๊บเดียวพี่น้องอืม
มั่วแล้วก็มีผักมีแบบ
จ้ะ
มีผักชีมีผักสลัดมีมะเขือจ้ะแล้วก็มีถั่วฝักยาวจ้ะ
ไหลบัวอยากกิน
อ่ะ
มีกระเจี๊ยบบอกยัง
ยัง
มีกระเจี๊ยบด้วยจ้ะพี่น้อง
มีเจี๊ยบซ่อนอยู่
<laughs> แบบอยากกินมาโดนเนี่ยพี่น้องมาจ้ะ แซ่บๆอืม
แซ่บๆน้ำกันจ้า
กรอบดีจ้ะ ไม่ว่านอกน้ำแข็งพี่น้อง
ค่ะเดี๋ยว
เปรี้ยวใส่ทั้งมะนาวแล้วก็น้ำมะขามเลยน้ำมะขามเลยอ่ะ อืม
อืมแซ่บ
อืมไม่กินมั้ย เส้นหมี่อ่ะ
เอามาจุ่มน้ำอ่ะ
ลวกเส้นหมี่นะพี่น้อง
ว้าว
หมดแล้วก็ขึ้นใหม่
โหมันจะหมดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ทั้งหมดข้างบนเส้นหมี่ อืม
เสียงมันแบบกุบกับกุบกับ
แบบ กุ้งหวานมาก นี่ขยะตรงนั้นไหม
ไม่มี
เดี๋ยวแม่ขอถุงอันนึงเดี๋ยวขยะ
อืม มันแถมผม
ผมเลยเหรอ
อืม
แม่สระผมทุกทีอะ สระผมมีผมมีมีแบบติดกับข้าวทุกทีสระผมอะ
โอ้โหไม่ได้เส้นเดียว อ๋อไม่ยางไหลบัว
ผม <laughs> ไหลบัว
อือ
แซ่บ มันเป็นอันใหญ่พี่น้องใหญ่แห้ง
ต้องบอกว่าไหลบัวตอนใหญ่ๆ
อืมอืม
ไปไปมาเหมือนไม้ที่ตีระฆังวัด
ใหญ่ <laughs> กรอบดีเนาะ
อืม
แซ่บ กุ้งก็ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง กับปลากลางไม่ใหญ่แห้งเลยค่ะตรงกลาง
ใช้เวลาทำหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ
<laughs> มันไหลบัวเวลามันเด็ดเนี่ยมันมันใหญ่มันใหญ่มันหลายพี่น้อง มีเส้นหมี่แซ่บ อืม น้ำมันนัวคักพี่น้อง นัวปลาร้าหอมมะนาวจ้ะพี่น้อง
อืม
ใส่มะนาวให้น้ำมะขามให้มะนาวมันนัวหน่อยนึง ใส่มือพี่น้อง
หนูไม่ค่อยถนัดใช้มือ
เด็กกินโจ๊กหมดไหมนั่นน่ะ กินครึ่งเดียวหยุดชะงักแล้วน่ะ
ไม่อร่อยเท่าอันนี้ใช่ไหมล่ะ
กินไหมเด
โอ
กุ้งสะดุ้งไหม้
ย
แซ่บนะพี่เนาะ
อืม
กินอะไรลองท้องบ้างแล้วไง
บ่ได้กินโดนเนี่ยพี่น้องแซ่บแซ่บ ไหลตำไหลบัว เหมือนผม
อร่อย
อืม แซ่บมาก อันใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง
มันยื่น
เต็มปากเต็มคำ ไม่ใส่ผงชูรสก็อร่อยอยู่เนาะ
อืม
ใส่น้ำตาลแทนเนาะ
ถ้าทำมันก็จะนัวกว่านี้
อืม
กลมกล่อมขึ้น แต่นี้ก็อร่อย
จริงใส่นิดนึงก็ได้ไม่ได้ใส่
กินจะหมดละ มะเขือมะเขือคือคืออะไร
อืมเกลือเกลือเครือ
คือ เออเขือ
มะเขือคืนมะเขือเครือ มะเขือคืนคือมะเขือสีเหลืองๆมันเป็นแบบคืนๆหืนๆอ่ะ หืนๆอ่ะ
ใส่ส้มตำอ่ะ
อืมใส่ส้มตำอ่ะเขาเอาเปลือกเอามันมันจะกรอบๆสีเหลืองๆกรอบๆถ้ามะเขือเครือก็จะเป็นอันนั้นนะ มะมะเขือเทศนี่แหละแต่มันเป็นแบบเครือเป็นลูกเล็กๆนะ
พริก มันเยาะไอ้แงะ
ป้าแกะกุ้งให้
อืม
<laughs>
คนแกะไม่ได้กิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผัดกะเพราให้นะ
ข้างล่างน้ำหนูนะ
น้ำแม่ อยู่ไหนก็ไม่รู้ หมดนั่นด่ะ
หนูเพิ่งหยิบขวดใหม่มาไม่ใช่หรอ ใช่นี่ของหนู นี่ขอไส้อั่วน้อยหน่อย ไส้กรอกสาน้อยดีกว่า
อืมมันเป็นหน่อย โอเคนิดหน่อย
มันเหลือน้อยแล้วเนี่ย
มีพริกมา
มี พริกไก่ มีพริกเหมือนหนอนเลย
ไม่เอาเอาพริกขึ้นมาแล้วหน่อย พริกกล่องหน่อย เดี๋ยวจะหยิบกล่อง
พริกนี่เหมือนหนอนเลย
<laughs> เดี๋ยวหยิบกล่องมาให้หน่อย
กล่องอะไร เนี่ย
กล่องไอ้เออข้าวเกรียบ พริกกับปากหม้อ
หมดเกลี้ยง
จะเอาพริกนี่อยู่ จะเอาพริกขี้หนู ขี้หนูมันเผ็ดมากเลยเนาะแต่มันก็อร่อย
ไม่รู้หนูไม่ค่อยชอบกินพริก
ข้าวเกรียบปากหม้อกินอีกไหม
พูดว่าอะไรนะ
ข้าวเกรียบปากหม้อกินอีกไหม
นี่มันมุ่ง
<laughs> พูดเร็วเกินมันรัว
ปัง
เหมือนกับกอพี่น้องจะไม่ได้กอด้วยว่าพูดเบาไว้จ้ะพี่น้อง
อืม กินไปเลยชิ้นเดียว เหมือนพี่ที่ทำงานเขาก็เป็นแบบเดียวกัน พูดแบบเร็วๆแล้วมันก็รวนบางทีก็เป็นแบบผิดคำ
ใช่แม่รวน
เขาก็อายุเยอะแล้วไง เขาปิดตาตัวเองนะเขาก็บอกว่าพี่แอบคลิปแล้วไม่เห็น
<laughs>
บางทีหนูก็ไปไม่ถูก ตอบว่าอะไรวะเนี่ย อืมเกลี้ยง
จัด ต้องฝากช่องให้หน่อยเดี๋ยว
อืม
ผักไม่หมดเลย พักกูเบิดพี่น้อง
ฝากช่องแม่วาคนอุบลพาแซ่บด้วยนะคะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามจ้าเดี๋ยววันนี้ไปก่อนบ๊ายบายนะคะทุกคน
จ้า ขอบคุณพี่น้องจ้าที่เข้ามารับชมจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แซ่บมากจ้าพี่น้อง ตำไหลบัว
อิ่ม
แซ่บ
อืม
ไปเลยจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมสวัสดีจ้า บ๊ายบาย